ผู้อำนวยการโรงเรียน บ้านหนองแวง ท่าน แขกผู้มีเกียรติ พี่น้องนะครับเป็นศิลปะแม่ไม้นะครับที่ เป็นที่ ทั่วโลกนะครับตอนนี้ทั่วโลกได้ให้ความสนใจนะครับถ้าท่านติดตามดูข่าว ดูการแข่งขันมวยในทุกวันนี้นะครับฝรั่งก็หันมาชกมวยไทยมากขึ้น
ท่านประธานจัดการแข่งขันนะครับแล้วก็เรียนเชิญท่านนายกสมนึกสังขาวนะครับจากเทศบาลจานแสนชัยนะครับวันนี้มอบ 5,000 นะครับ
ก็เก่งด้วยครับก็เก่งด้วย
นะครับ แล้วก็วันนี้นะครับท่านอาจารย์เสถียรธรรมมือนะครับจะได้ นำพี่น้องแฟนมวยนะครับร้อง
ท่านนพพงศ์พลาดิสัย เรียนท่านนายกสมาคม กีฬาจังหวัด ผู้อำนวยการสำนักงาน หนองแวงโสวนีวิทยาคม 19 ในวันนี้ องค์การบริหารส่วนตำบลหนองแวง และโรงเรียนบ้านหนองแวงโสวนีนี้ ซึ่งองค์การบริหารส่วนตำบลหนองแวงและโรงเรียนบ้านหนองแวงโสวนีวิทยาคม มีความพร้อมและยินดีที่ได้มีส่วนร่วมกีฬามวยไทยมรดกโลก ถือเป็นศิลปะวัฒนธรรมของประเทศไทย
กองกพท กองท่าน วุฒิชัยชัยจิตนะคะ อยากจะพูดถึงความรู้สึกว่า ดีใจและก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะก็ให้กำลังใจแก่นักมวยของเราทั้ง 12 คู่ในวันนี้นะคะโอกาสนี้ดิฉันก็ขอแสดงความรู้สึกในวันนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนแล้วก็ขอให้ทุกท่านนั้นที่มาชมเชียร์ในวันนี้มีความสุขและก็เชียร์
เชิญท่านผู้อำนวยการการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดศรีสะเกษได้กล่าวรายงานต่อประธานพร้อมกับ เรียนเชิญท่านประธานมอบโล่
ขอขอบพระคุณท่าน ที่ให้เกียรติมาเป็นประธาน ในวันนี้ ตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 3 ด้านมวยไทย ที่เป็นประจักษ์ ในการดำเนินการจัดการแข่งขันในครั้งนี้โดยมีวัตถุประสงค์โรงเรียนบ้านหนองแวงโสภณวิทยาคมครับ วันนี้ได้เวลาเป็นสมควรแล้วกับผมขอกราบเรียนเชิญท่าน
นะครับท่านนพพงศ์วราดิสัยนะครับ เรียนเชิญท่านผอ.วุฒิชัยชัยจิตครับ ท่านครับไปมอบอะไรโอ้เจ็บขาไม่เป็นไรครับ ครับ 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 วันนี้ขอบคุณท่านนายก ไปทูลสะอาดแล้วก็ ท่านพ่อสมศักดิ์มาเสนะครับ อาพักดีนะครับพ่อโรงเรียนบ้านหนองแวง สวัสดีวิทยาคมนะครับบนเวทีครับคู่แรก มีรางวัลพิเศษแจ้งที่ 3,000 นะครับ แดงนี้ก็คือนครชัยสอเอกราชนะครับ มีชื่อจริงว่านครชัยศรียางนอกนะครับเป็นลูกหลานจากอำเภอภูสิงห์ แล้ว5 ครั้งนะครับล่าสุดก็ชนะเพชรลำดวนเกียรติธวัชชัยครับนี่คือประวัติย่อๆของฝั่งแดงครับ
ครับฝ่ายน้ำเงินเนี่ยเพชรลำดวนเกียรติธวัชชัยชื่อจริงเด็กชายณัฐวัฒน์ระยับศรีอยู่บ้านเลขที่74หมู่2บ้านศาลาตำบลหนองชมพูอำเภอปรางกู่จังหวัดศรีสะเกษ ปัจจุบันอายุ 12 ปีกำลังศึกษาอยู่ชั้น ประถมปีที่ 6 โรงเรียนบ้านศาลาเป็นบุตรของคุณพ่อสมใจคุณแม่ลำดวนซ้อมอยู่ที่ค่ายเกียรติธวัชชัยโดยมีนายธวัชชัยแทงประจนเป็นหัวหน้าค่ายผู้จัดการและผู้ฝึกสอนชกมาแล้ว10 ครั้งนะครับ ชนะ 8 แพ้ 2 ล่าสุดเนี่ยแพ้คะแนนนครชัยสอเอกราชที่คุกขันนะครับวันนี้มา ชัยวิวัฒน์วาริพัฒน์นะครับหรือนักมวยเก่าก็ชื่อว่าสุดสากลวพศรีสะเกษ ให้คะแนนก็มี ทิติพลกัญญาสายนะครับก็เป็นนักมวยเหมือนกันนะครับหลานไผ่สอทศพลแล้วก็
บนเวทีชิงรางวัลพิเศษ 3,000 นะครับแดงก็คือนครชัยน้ำเงินเนี่ยเป็นเพชรลำดวน
จบคู่นี้ขั้นแรก
ท่านนพพงศ์วรดิสัยนี่ครับเคยอยู่ที่นั่นด้วยนะ
ฝ่ายน้ำเงินนี่นักชกจากเมืองต้นตาลเยอะนะ
ครับคือทั้งคู่เลยนะครับ วันที่ 3,000 นะครับ นักมวยที่เดินทางมาถึงให้มาติดต่อด้านหลังเลยนะครับตอนนี้ช่างนนท์กำลังเช็คอยู่นะครับ วันที่ 3,000 นะครับ เป็นการล้างตานะครับ แดงเคยชนะมาหนหนึ่ง แล้วก็ขอบคุณอยู่ที่ส้มดีหมูน้อยการช่างด้วยนะครับแล้วก็เสียสาธร ขอบคุณเสียประสาทวิมลสุขถาวรพาณิชย์นะครับอย่างทีมการยางโดยเสียถนอม แล้วก็มีให้การไทยพัฒนานะครับโดยเสียเอกมีกอเก่งเส้นกรอบนะครับ วันนี้ภาพข่าวนะครับจะ สามารถติดตามรับชมได้ทางไทย PBS นะครับ นี่ช่วงข่าวกีฬาภาคเที่ยงนะครับวันนี้ถ่ายทอดสดด้วยนะครับ กำลังจะให้หายหนาวครับ ไม่ทราบว่าท่านพ่อเมืองท่านนพพงศ์วรดิสัยจะอยู่ถึงคู่สุดท้ายหรือเปล่าครับคู่ส่งประวัติด้วยนะครับ เริ่มแล้วอาจารย์ประมวล เริ่มแล้ว ไม่ทราบว่าด้านบนนี้ใครจะลงหนีก่อนกันนะ โอ้โหหนาวมากครับ นี่โอ้ บนเวทีเดี๋ยวจะรับบอมเบย์ด้วย แต่ข่าวว่าวันนี้วินนะบอมเบย์ อ้าว ชูมือให้ มุมแดงนะครับแต่เกมจบยกที่ ครับมอบให้กับทางมุมแดงนะครับฟ้าเกรียงไกรแล้วก็แฝดสยามนะครับ ขอบคุณอาจารย์เสถียรน้ำมืออีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณครับ เดี๋ยวช่วง นักมวยไม่พอ นี่แหละผลของการที่ไม่ได้จัดมวยมานานนะท่านนายกไพบูลย์นะต้องจัดบ่อยๆนะครับ เราก็ต้องฝึกอปพล
จัดเหมือนจานแสนชัยนายกสมนึก
ท่านนายกสมนึกไม่ต้องห่วงครับบนเวทีคนนี้ชิง
ครับ
8,000 นะครับ 8,000 ข้างละ 4,000 ข้างละ 4,000 ไปกลับที่ 8,000 แดงนี่ก็คือฟ้าเกรียงไกรสิทธิ์พ่อน้ำลูกหลานจากอำเภอพายุ บ้านเดียวกับสถานฟ้าบ้านเดียวกับโอโลโน่ ทางฟ้าเกรียงไกรนี่ก็ไป พลิกแพ้มาที่ บ้านพลคอนะครับอำเภอเมืองศรีสะเกษ วันนี้ทีมงานของช่างถาพายุนะครับนำทีมทางด้านของมุมแดงครับ
ครับฝ่ายน้ำเงินเนี่ย แฝดสยามหลานเจ้าปู่กำลังศึกษาชั้น มัธยมศึกษาปีที่1โรงเรียนบ้านผักบุ้งนะครับ โดยมี กระต่ายทองอประมวลหัวหน้าค่ายผู้จัดการฝึกสอนนะครับ ล่าสุดนี่ ชนะคะแนนฟ้าเกรียงไกรสินบ่อน้ำนะครับวันนี้ เจ้าบ้าน เปิดบ้านให้ ฝ่ายแดงนี่ ตามถึงบ้านเลยนะครับนะผลจะเป็นอย่างไรสักครู่นะครับ ครับท่านผู้ชมครับมวยเจอหนาวก็พอหนังเจอฝนนะครับ เอาได้จริงนะครับเหมือนว่าพจน์มาร้องเพลงหนังดีเช่นไหนถ้าเจอฝนก็ยุ่ง ครับมวยเจอหนาวก็ลำบากนะครับ ก็ไม่เป็นไรเนี่ยนะเราดูฟรีนะครับ ก็เปิดโอกาสให้ลูกหลานเยาวชนต้นกล้าบ้าน ของแบงเราได้ยนโฉมว่าการจัดมวยเนี่ยยุคนี้กับยุคก่อนมันต่างกันมากนะครับ สมัยก่อนเวลาจะจัดมวยก็ต้องต้นมะพร้าวเนี่ยต้องหายไปทีละต้นสองต้นนะครับ ยุคนี้ไม่ใช่นะครับ ขอต้อนรับโหนปริศนาด้วยนะครับ ที่จะ เป็น
มาดูคู่นี้นะครับเป็นการล้างตานะครับ อย่าว่าแต่นักมวยเลยผู้บรรยายก็หนาวนะ
หนาวจนทำอะไรไม่ถูกเลยครับนะ อายุเยอะนี่ยิ่งหนาวนะ
หนาวหนาวไม่หนาวดูแหวนครับ ขนาดแหวนผมยังหลวมนะข้างในมันจะหลวมขนาดไหน
ครับ
ขนาดนิ้วมันยังหดนะ
มันหดมันเหี่ยวหมดแล้วถ้าเจอหนาวนะครับ
เห็นไหม นิ้วผมยังหดเห็นไหมแหวนหลวมแล้วไม่รู้ข้างในมันจะหดขนาดไหนครับ
ครับ แล้วก็ระมัดระวังนะเมื่อหลายสิบปีมาแล้วนะผมถึงรู้หนาวมีโรคหดนะ
ครับ
ดูมวยล้างตากันนะครับนะ
เอา
ทีนี้คู่นี้ไปกลับเท่าไหร่ครับ
8,000 ครับข้างละ 4,000 นะครับ
8,000 นะครับ
ไม่ทราบว่าผู้จัดการอู่น้อยการช่างได้เดินทางมาถึงหรือยัง นะสูตรสาครนะครับเฮียชยกร เสียวงนะครับเสียประสานวิมลสุขนะครับนี่ไม่ทราบว่าเดินทางมาถึงหรือยังเสียเอฟเพื่อจะไม้พันปลาส่วนกอกเก่งไส้กรอกไม่ต้องห่วงนี่มาตั้งแต่หัวค่ำนะครับ
อีกท่านหนึ่งเป็นคนกันทรมท่านก็เคยไปเป็นนายอำเภอภูสิงห์ตอนนี้ไปอยู่ที่ลำปลายมาศบุรีรัมย์ถ้าไม่ติดธุระจะมานะวันนี้
ครับ โอ้ สุดยอดสุดยอด วันนี้ขอบคุณท่านสมนึกสังขาวด้วยนะครับ วันนี้ก็มอบ 5,000 นะ เป็นการ ร่วมส่งเสริมแล้วก็สนับสนุนวันมวยไทยด้วยนะครับ นี่นายกเทศมนตรีเทศบาลจานแสนชัยนะครับได้ข่าวว่าวันที่ 13
เนี่ย13 กุมภาเนี่ยเฉียดวันวาเลนไทน์นะครับนะเอาก่อนเลยนะครับ
ครับ
ที่ศูนย์เรียนรู้ ส่งเสริมอนุรักษ์ศิลปะแม่ไม้มวยไทยเทศบาลจานแสนชัยครับ
ครับ
13 กุมภาพันธ์ครับ
พอวาสนาอย่าเอาเปรียบเพื่อนนะไม่ใช่ลงก่อนเพื่อนนะ
เสียดายเวทีใหญ่นะ เจอหนาวต่างคนก็หดเลย เอาละมวยเต็มที่ลูกเต็มที่ 8,000 นะครับ 8,000 นะครับ แพงกว่าเวทีมวยนะ ครับดูมวยคู่สองนะครับเครื่องยังไม่ร้อนเนี่ยเป็นธรรมดาของเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ
แมวนี้ก็ขึ้นอีก50 สตางค์นะน้ำมันโซล่า
ขึ้นอีกใช่ไหม
50 สตางค์ครับ
ไม่ได้มากหรอก50 ตังค์
เอา ยกแรกนะครับคนนี้ได้ใหญ่นะทางฟ้าเกรียงไกล เคยแพ้มานะครับโอ้โห อ้าว แดงนี่ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสิทธิ์หม้อน้ำนะครับส่วนน้ำเงิน แดงในฟ้าเกรียงไกลนะครับน้ำเงินนี่เป็นแฝดสยาม ชัยวิวัฒน์วาลินพัฒน์ครับกรรมการห้ามบนเวที
สาครบพศรีเกต กรรมการทีมนี้เคยยกทีมไปตัดสินที่
โอ้
รายการของวินโปรเกตไปที่เมืองโปรเต
โอ้ยไปไกลไปไกล
พนมเปญไอ้ กัมพูชามาแล้ว
เสมาอีสานนะครับ ค่อยๆขยับเลยครับฟ้าเกรียงไกลแดงนะครับได้ใหญ่นะครับ เราเรียกขอบคุณนะครับทีมงานลูกเสือของ โรงเรียนหนองแวงสวนีวิทยาคมนะครับแหมเข้มแข็งครับไม่หนาวด้วยจัดระเบียบรถยนต์ได้สุดยอดนะครับ เขี่ยล่างครับฟ้าเกรียงไกล ทางสยามพยายามโต้นะครับ ขยับ เอาเลยครับนี่กองเชียร์จากกันทรลมนะครับน้ำเงิน ทีมงานจากผักบุ้งนะครับ นี่ถือว่าเป็นต้นกล้าที่กำลัง เจริญเติบโต นะครับเพื่อที่จะสร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ทั้งแดงแล้วก็น้ำเงินนะแดงนี่อยู่อำเภอพายุนะครับน้ำเงินนี่ก็กันทรารมนะครับ แทง เสียงเชียร์ดังๆครับ คนที่ชิง 8,000 นะครับทางละ 4,000 โอ้แข้งมาครับฟ้าเกรียงไกล วันนี้เตรียมมาแก้นะครับทางด้านของฟ้าเกรียงไกลนะครับ แต่สยาม น้ำเงิน ไล่แขนเอาเข่าใน เข่าในแต่สยาม ซ้ายนะครับทางด้านของแฝดสยาม พยายามกระชับครับทางด้านของฟ้าเกรียงไกรครับ ดูได้สูงได้ลอยนะครับทางฝั่งแดง วันนี้ต้อนรับเสียทองดีจากละทายครับ หมดยกที่2นะครับ3มาดูเกมยกที่3นะครับ ไม่ต้องห่วงครับ ฝึกมาดีทั้งคู่ครับซ้อมมาดี นี่ 8,000 ครับ เอาฟ้าเกรียงไกร เอาแข้งซ้าย ฟ้าเกรียงไกรแฝดสยาม เดินแล้วครับเอา กระชับพื้นที่ 8,000 8,000 ตลอดครับมวยเข่าครับน้ำเงินครับ ทีมงานป๋าสมบูรณ์ผักบุ้งนะครับ ดูเป็นยก4ครับ ดูแดงดูครับ ฟ้าเป็นไกลแดงนะครับ แดง15นะครับ น้ำเงิน14เอาเลยครับตัวใหญ่ครับฟ้าเกรียงไกรครับสู้ในครับฟ้าเกรียงไกร นี่ ลองประมวลบุญชิตสั่งเดินเลยครับ น้ำเงินแฝดสยามครับ โอ้โห อ้าว ทีบครับ แดงนี่ซ้อมอยู่ค่ายสิงห์บ่อน้ำนะครับทีมงานช่างถานะครับ น้ำเงินนี่อาจารย์ประมวลบุญชิตครับ จากโรงเรียนบ้านทุ่งนะครับ ตอนนี้เป็นรองผอ.นะครับโอ้โห นะครับ ทีมงานสั่งเดินเร็วเลยครับแฝดสยาม ฝ่ายแดงครับน้ำเงินแฝดสยาม
ต้องทำเอาอย่างนั้นนะลูกนะ
เสียงเชียร์ครับเสียงเชียร์นี่สำคัญนะเสียงเชียร์นี่สำคัญนะ โอ้โห นี่ปรบมือให้กับผอ.วุฒิชัยชัยกิจครับจ่ายไปแล้ว 2,000 ครับ เดิมพันรับไปเลยหนูเดิมพันรับไปด้วย เดี๋ยวให้ทีม